คุณเคยใช้ของพวกนี้ไหม ที่คุณเห็นคือสินค้าที่อยู่กับคุณในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าคุณจะสุข เศร้า เหงา ซึม เพราะเราคือบริษัทตัวแทนจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หน้าที่ของเราคือ ส่งมอบสินค้าคุณภาพ เพื่อจะมีส่วนช่วยพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคม
จากรุ่นสู่รุ่น สหพัฒน์ที่ที่การส่งต่อมีความหมาย
เราส่งต่อวัฒนธรรมการทำงานที่ดี ที่นี่เราทำงานกันเป็นทีม อย่างเนี่ย ทีมขาย การร่วมมือร่วมใจกันช่วยให้เรา
เข้าถึงทุกช่องทางการจัดจำหน่าย
ส่งสินค้าถึงมือผู้บริโภคได้ในทุกพื้นที่
หรืออย่างนี้ฝ่ายการตลาดทุกๆวันของพวกเขาคือการเรียนรู้ ฝึกฝน รู้จริง ทำจริง
เพื่อค้นหาทุกความต้องการของผู้บริโภค
ส่งต่อความสุขด้วยสินค้าคุณภาพ ด้วย supporter ที่ดีอย่างทีม HR ให้ทุกคนพร้อมส่งต่อความรู้และไม่หยุดพัฒนา
เพื่อเติมเต็มทุกศักยภาพของคนในองค์กร
ให้ทันยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
และพร้อมส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ดี มีความยั่งยืนคืนสู่สังคม
ที่สหพัฒน์เราพร้อมส่งมอบคุณภาพอย่างมีคุณธรรมไปด้วยกัน